นวยการ นายสิทธิชัยบุญนาค ท่านรองอรวรรณ เปรมบำรุง คณะครู และท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน หนูชื่อเด็กชายปิตินันท์ คำศรี เป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลสาม ขอกล่าวขอบคุณคณะครู โรงเรียนวัดหัวคูที่ให้ความรู้ คอยอบรมสั่งสอน ให้พวกหนูเป็นเด็กดี เป็นคนเก่ง และให้พวกหนูรู้จักเสียสละ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความรัก ความสามัคคี และมีวินัยในตนเอง ตลอดเวลาที่พวกหนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดหัวคูแห่งนี้ พวกหนูมีความสุข มีความประทับใจ และมีความทรงจำที่ดี ซึ่งพวกหนูจะไม่มีวันลืม ผมขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี และจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคม ของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปครับ สุดท้ายนี้พวกผมระดับชั้นอนุบาลสาม ขอมอบบทเพลงอนุบาลรำลึกให้กับคณะครูโรงเรียนวัด หัวคูทุกๆท่านครับ เชิญรับฟังได้แล้วครับ ดอกนกยูงบานเป็นเดือนเมษา สันป่า ดอกไม้แผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น สู่การเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาล อย่ รักกัน รักกันมั่น รักกันนิรันดร ดอกนกยูงบานเด่นเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสนเย็น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องก็รักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร ขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายรูปรวมนะครับในระดับชั้น ประถมวัยปีที่สาม